สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยคอกหมักค่ะก็คือปุ๋ยขี้วัวนั่นเองนะคะนี่ค่ะคือขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะเดี๋ยวต่ายก็จะให้พ่อกรตักใส่ในกะละมังที่ต่ายเตรียมไว้นะคะก็คือกะละมังสีเหลืองใบนี้ค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้พ่อกรตักไปนะคะต่ายจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำไมเราถึงต้องหมักขี้วัวก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะเพราะว่าขี้วัวนั้นยังไม่ผ่านการย่อยสลายค่ะถ้าเราเอาไปใช้งานทันทีเนี่ยมันก็จะคายความร้อนออกมายังต้นพืชต้นผักนะคะทำให้ต้นพืชต้นผักของเราเนี่ยมีปัญหาค่ะเคยสังเกตไหมคะเวลาที่พืชผักเราโทรมแล้วเรายิ่งใส่ปุ๋ยคอกแบบที่ไม่ได้ผ่านการหมักลงไปปรากฏว่าพืชผักของเราเนี่ยเหี่ยวเฉาบางทีก็ใบเป็นขอบไหม้ใบเหลืองนะคะปรากฏว่าสาเหตุหลักเลยก็คือขี้วัวที่เราเอามาใส่นั้นยังไม่ได้ผ่านการหมักนั่นเองค่ะทุกคนเราก็เลยต้องมาหมักก่อนใช้ทุกครั้งนะคะแล้ววิธีการหมักก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะวันนี้ต่ายก็จะมาสาธิตวิธีการหมักให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวจะให้ ตอนนี้พ่อกรก็ได้เทปุ๋ยคอกมาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะอยู่ในกะละมังเหลือง นี่ค่ะขี้วัวแห้งๆเอามาใส่เลยค่ะทุกคน ก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะโอ้หักก็ยากนะคะ นี่ เนี่ยแบบนี้สมมุติว่าเราเอาไปวางไว้ที่โคนต้นพืชต้นผักนะคะเมื่อไรจะได้ย่อยสลายเมื่อไรพืชจะได้ดูดซึมไปใช้สักทีนะคะก็ต้องใช้เวลานานค่ะวันนี้ก็เลยมาสาธิตวิธีการทำปุ๋ยคอกหมักค่ะ เนี่ยก้อนแข็งๆเอามาหมักร่วมกันได้เลยนะทุกคน ก้อนแข็งแบบนี้นะคะ พอเราใส่ปุ๋ยคอกไปแบบนี้แล้วนะหลังจากนั้นเราก็ต้องราดรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะตัวน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยเพื่อนๆจะใช้น้ำหมักอะไรก็ได้นะคะซึ่งมันมีหลายตัวให้เลือกนะบางคนจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบางคนจะใช้ EM บางคนจะใช้น้ำหมักเศษผักเศษผลไม้บางคนก็อาจจะใช้เป็นน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะขออภัยค่ะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวบางคนจะใช้ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมสดเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนแล้วแต่เพื่อนๆมีนะพยายามใช้ของที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะไม่ต้องไปดิ้นรนหาซื้อเนาะเราทำอะไรเองได้เราก็ใช้ตัวนั้นหมักได้เลยค่ะวันนี้แต่จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ที่ต่ายได้ทำไว้นะน้ำหมักสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก่อนใช้งานเราก็เขย่าทุกครั้งค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ1บัวเนาะทีนี้เราก็จะเทน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ประมาณ1แก้ว200ซีซีค่ะ กะเอา นี่ค่ะก็ลดลงไปเยอะเลยนะ หลังจากนั้นก็คน ให้เข้ากัน แล้วก็เอามาราดรดที่กองปุ๋ยหมักของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เอามารดที่กะละมังขี้วัวเลย เราจะรดในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะ ลองรดไปดูก่อนนะคะ ใครที่มีถุงมือใส่ถุงมือได้เลยนะคะ อันนี้ก็ คือค่อนข้างชินแล้วนะคะ <laughs> คือทำมาหลายรอบแล้วแต่ก็ ขออนุญาตใช้มือเลยละกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าความชื้นยังไม่ได้เราก็เติมลงไปอีกนะ อันนี้เดี๋ยวต่ายขอเติมลงไปอีกนะคะ อย่าให้แฉะนะทุกคน เราต้องเติมไปในปริมาณที่ความชื้นพอดีค่ะ ประมาณนี้ก้อนแข็งๆเนี่ยเราหมักไปด้วยเลยนะ ฝังเขาไว้ก็ได้นี่ค่ะ เดี๋ยวพอหมักครบเวลาเนี่ยเขาก็จะอ่อนตัวลงค่ะ วัดความชื้นสักหน่อยนะ คือจับมาเป็นก้อนแบบนี้ บีบนะคะ ถ้าวางไว้สักพักแล้วก้อนไม่แตกไม่ร้าวก็คือความชื้นโอเค ไม่มีน้ำซึมไหลผ่านร่องนิ้วนะคะ คือความชื้นโอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้แต่ทำในปริมาณที่น้อยนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะทุกคน เสร็จแล้ว หมักไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 7 วันค่ะ 1 สัปดาห์ แต่ว่าเราต้องหาพลาสติกอะไรมาคลุมด้วยนะคะ พอหมักไว้ครบ 1 สัปดาห์นะทุกคนเราก็จะได้ปุ๋ยขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อย สามารถนำไปใช้งานนะคะ ได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการนำไปปรุงดินนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการเอาไปใส่ที่โคนต้นพืชต้นผัก นะ ใส่ในกระถางไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ ใส่บำรุงต้นพืชต้นผักก็ได้ หรือจะเอาไปปรุงดินก็ได้นะคะ คือประโยชน์เขาเยอะค่ะ ปุ๋ยคอกหมักเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยทันที ไม่ต้องกลัวว่าพืชจะดูดซึมไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะส่งผลเสียต่อพืชนะคะ เพราะว่าผ่านการหมักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนเวลาที่เราจะใช้ปุ๋ยคอกเนี่ย เราควรที่จะนำมาหมักก่อน ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ควาย ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้หมูนะคะ ก็เอามาหมักก่อนแบบนี้จะดีกว่า ถ้าเอาไปใช้ทันทีเลยเนี่ย อย่างที่ต่ายบอกตั้งแต่แรกนะคะว่าเขาอาจจะส่งความร้อนมานะคะ เวลาปุ๋ยทำไมถึงส่งความร้อน เพราะว่าเขาต้องดึงไนโตรเจนที่อยู่ใต้ดิน เนาะเพื่อนๆลองนึกภาพนะคะ นี่คือแบบต้นไม้เนาะแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยรอบๆเนี่ย นะคะ ก็คือใส่บนดินเนี่ย เขาต้องดึงไนโตรเจนที่อยู่ใต้ดินมาย่อยสลายขี้วัวมาย่อยสลายตัวเอง แล้วการที่ดึงไนโตรเจนมาเท่ากับว่า พืชเนี่ยขาดไนโตรเจนอยู่ที่รากอยู่ที่ดินน่ะพืชขาดไนโตรเจนบริเวณนั้นก็ทำให้ใบเหลือง แล้วในกระบวนการย่อยสลายก็มีความร้อนเกิดขึ้นอีกค่ะทุกคนพอเกิดความร้อนขึ้น ต้นพืชต้นผักก็จะเฉาก็จะเหี่ยวนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวต่ายจะหาภาชนะมาคลุมปิดนะตัวนี้นะคะ เดี๋ยว ย้ายที่ไปใต้ต้นไม้ตรงนั้นแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน ย้ายมาที่ใต้ต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้อาจจะมีพวกเศษไม้ใบหญ้าเยอะหน่อยค่ะ ต่ายก็จะเอาพลาสติกสีแดงนะคะ มาปิดคลุมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะวางทับด้วย กระถางใบเล็กนะคะ ไม่ให้พลาสติกเขาปลิว นี่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ การทำปุ๋ยขี้วัวหมักค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามใดสงสัยนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้ววันนี้แต่ก็ต้องขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะ เนี่ยเวลาไม่ใส่ถุงมือก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าชินแล้วค่ะ ก็ใช้ทำความสะอาดใช้น้ำยาทำความสะอาดล้างมือให้สะอาดแล้วกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อัปเดต ต้นพืชเมล็ดพืชที่หยอดไปค่ะ นี่เขาเริ่มจะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นเมล็ดถั่วฝักยาวค่ะ นี่เราก็ใกล้จะได้เห็นต้นกล้าเขาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ